สายพันหนึบที่ใครก็จับตามอง โฉบเฉี่ยวทุกองศา ปลุกเร้าสายตาทุกมุมมอง ใหม่ Hilux Vigo Champ ที อาร์ ดี Sportivo พบข้อเสนอพิเศษ วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้
สนับสนุนโดย Toyota Hilux Vigo Champ ที อาร์ ดี Sportivo ใหม่ สายพันธุ์หนึบที่ใครก็จับตามอง
ก็เริ่มจากที่ตัวเองชอบก่อนค่ะ แล้วก็ไปเรียนมาตามห้างตามศูนย์การค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรียนแล้วทีนี้ก็เริ่มจากมาสอนเพื่อนบ้านก่อนค่ะ สอนเพื่อนบ้านเสร็จก็สอนเพื่อนๆ สอนเด็ก สอนคนโน้นคนนี้ พอเราสอนแล้วเราเรามีความสุข ชิ้นงานออกมามันก็สวย เราทำเองเราก็มีความสุข คนที่มาเรียนกับเราเขาก็มีความสุข ก็เลยเริ่มจุดประกายจากตรงนั้น สมัยนี้งานพวกนี้มันจะไม่ค่อยมีใครนิยมแล้วอะค่ะ มันจะจะสูญหายไปแล้ว ถ้าเราได้นั่งทำอะไรนี่มีสมาธิกับกับไหมกับสิ่งตรงนี้ ความทุกข์ความคิดต่างๆนี่มันก็จะจะเบา มันก็จะหายไปเอง มันจะมาเพลิดเพลินกับตรงนี้ค่ะ หนึ่ง สอง สาม คนที่มีความทุกข์กลับมาก็มาทำตรงนี้ก็จะจะไม่มีความทุกข์เลยค่ะอยากให้คนที่เขาทำนี่คือแบบว่าไม่ต้องใช้เงินอะไรมากมาย แค่ลำพังซื้อไหมก็บางคนก็ก็มันก็หลายบาทแล้วอะค่ะ สิบ ยี่สิบ สามสิบ อย่างเงี้ยค่ะ บางครั้งเงินมันไม่จำเป็น อืม เรา เรามีความสุขตรงนั้นมากกว่า เหมือนเงินได้มาร้อยนึงเนี่ย เรากินแป๊บเดียวก็หมด แต่ถ้าเราให้ใจเราให้กับความสุขตรงนี้มัน มันนาน มันนานแล้วก็มัน มัน มันไม่ ไม่อยากจะคิดที่จะคิดเงินนะคะ ไม่ ไม่เคยคิดเอามาทำเป็นงานอดิเรกและสามารถขายชิ้นงานมาเป็นรายได้ของครอบครัวได้นะคะ เป็นรายได้ที่แบบว่าบางคนก็ได้เยอะนะ เป็นพันเลยต่อชิ้นเนี่ยค่ะ เป็น เป็นอาชีพเสริมได้ค่ะ ภูมิใจในตัวเองเหมือนกันนะบางครั้งที่ว่าเออ บางคนมาไม่เป็นอะไรเลยนะคะ จับเข็มยังไม่เป็นเลย แต่พอเวลา พอเวลาเราสอนตรงเนี้ย เขา เขามาด้วยใจเนี่ยค่ะ เขาคิดจะทำ เขาบอกว่าเขาทำไม่เป็นเลยนะ จับเข็มยังไม่เป็นเลย โอก็เลยบอกว่าให้คุณมาด้วยใจ แล้วทุกอย่างคุณจะทำได้ คือตั้งใจมาก่อนเลย ชิ้นแรกคือตั้งใจมา แล้วเดี๋ยวจะค่อยๆสอน ค่อยๆสอนจนเขาเป็นเลยค่ะ
เคยได้ไปเรียนที่ในห้างสรรพสินค้าแล้วก็เสียตังค่าเรียน น้อยที่ที่จะทำอย่างนี้นะคะ ไม่คิดค่าใช้จ่ายในการสอนเลย เราก็แค่ซื้ออุปกรณ์ของเขา มันก็ไปประหยัดของเราไป แต่ก่อนนี้ก็ไม่เป็นอะไรเลย อ่านลายยังไม่เป็นเลยนะคะ อ่านอ่าน pattern อะไรก็ไม่เป็น เดี๋ยวนี้เริ่มเป็น ได้ทำเสื้อเป็น เป็นกระเป๋า เป็น ทุกอย่างที่ที่ครูเขาสอน เขามีอะไรใหม่ๆเขาก็มาสอนให้ค่ะ
วันไหนที่ไม่ได้จับไหมนี่จะจะรู้สึกคิดถึงไหมมาก ไปไหนก็ต้องเอาไป คืออยู่กับเขาตลอดบางทีง่วงนอนแต่ก็ขอนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ขอนิดนึง มีความสุขที่ได้อยู่กับไหมแล้วถ้าไหมเป็นเป็นกองกองเนี่ยค่ะ อยู่กับพื้นเป็นกองกองนี่อยากจะอยู่ในกองไหมเลยค่ะ <laughs> ช่วงชีวิตที่เหลือเนี่ยอยากจะทำอะไรที่ตัวเองรักตัวเองชอบ เห็นเพื่อนๆ เห็นคนที่มาเรียนแล้วเขาเอาไปต่อยอดได้ บางทีก็ไปเปิดเป็นกิจการเป็นร้าน บางคนก็ไปขายตามตลาดน้ำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาสามารถที่จะไปเป็นอาชีพได้เลย ทำความดีเป็นเรื่องง่าย ง่ายมาก ง่ายนิดเดียวค่ะ แค่ตั้งใจทุกอย่างได้หมดค่ะ